พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ 24 มิถุนายน สมโภชการบังเกิดของนักบุญยอห์นผู้ทำพิธีล้าง บทอ่าน จากหนังสือประกาศกอิสยาห์บทที่ 49 ข้อ 1 ถึง 6 ดินแดนชายทะเลและเกาะทั้งหลายเอ่ยจงฟังข้าพเจ้าเถิด ประชาชนที่อยู่สุดแดนไกลจงตั้งใจฟังเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเรียกข้าพเจ้าก่อนที่ข้าพเจ้าเกิด ทรงขานชื่อข้าพเจ้าตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา พระองค์ทรงทำให้ปากข้าพเจ้าเป็นเสมือนดาบคม ทรงซ่อนข้าพเจ้าไว้ในร่มเงาพระหัตถ์ของพระองค์ ทรงทำให้ข้าพเจ้าเป็นเสมือนลูกศรแหลมคม และทรงซ่อนข้าพเจ้าไว้ในแหล่งเก็บลูกศรของพระองค์ พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า อิสราเอลเอ๋ยท่านเป็นผู้รับใช้ของเรา เราจะแสดงสิริรุ่งโรจน์ของเราโดยทางท่าน แต่ข้าพเจ้ากลับคิดว่า ข้าพเจ้าได้ทำงานเหนื่อยเปล่า ข้าพเจ้าเสียแรงไปเปล่าๆไร้ประโยชน์ ถึงกระนั้น รางวัลของข้าพเจ้าอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแน่นอน และค่าตอบแทนของข้าพเจ้าก็อยู่กับพระเจ้าของข้าพเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างข้าพเจ้ามาในครรภ์มารดาให้เป็นผู้รับใช้พระองค์ เพื่อนำยาโคบกลับมาหาพระองค์ และรวบรวมอิสราเอลมาอยู่กับพระองค์ บัดนี้พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้า และข้าพเจ้าได้รับเกียรติเฉพาะพระพักตร์พระองค์ พระเจ้าของข้าพเจ้าทรงเป็นพละกำลังของข้าพเจ้า พระองค์ตรัสว่า เป็นการน้อยไปที่ท่านจะเป็นผู้รับใช้ของเรา เพื่อสถาปนาเผ่าพันธุ์ของยาโคบขึ้นใหม่ และรวบรวมอิสราเอลที่เหลืออยู่อีกครั้งหนึ่ง เราจะให้ท่านเป็นแสงสว่างส่องนานาชาติ เพื่อความรอดพ้นที่เรานำมาให้จะได้แผ่ไปจนสุดปลายแผ่นดิน บทอ่าน จากหนังสือกิจการอัครสาวกบทที่ 13 ข้อ 22 ถึง 26 เมื่อทรงปลดกษัตริย์ซาอูลออกจากตำแหน่งแล้ว ก็ทรงแต่งตั้งดาวิดให้เป็นกษัตริย์ปกครองประชากรอิสราเอล ดังที่มีคำยืนยันในพระคัมภีร์ว่า เราพบดาวิดบุตรของเจสซี เขาเป็นคนที่เราพอใจ เขาจะทำตามความประสงค์ของเราทุกประการ จากเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิดนี้ พระเจ้าประทานพระเยซูเจ้าเป็นผู้ช่วยอิสราเอลให้รอดพ้นตามพระสัญญา ยอห์นเตรียมรับเสด็จพระองค์ ประกาศพิธีล้างให้ประชาชนอิสราเอลทั้งปวงกลับใจ ขณะที่ยอห์นกำลังกระทำภารกิจของตนให้สำเร็จไป เขากล่าวว่า ข้าพเจ้ามิได้เป็นอย่างที่ท่านทั้งหลายคิด แต่บัดนี้มีผู้หนึ่งกำลังมาภายหลังข้าพเจ้า ซึ่งข้าพเจ้าไม่สมควรจะแก้สายรัดรองเท้าของเขา พี่น้องทั้งหลาย ผู้เป็นบุตรจากเชื้อสายของอับราฮัม และท่านที่เคารพยำเกรงพระเจ้า พระเจ้าทรงส่งข่าวเรื่องความรอดพ้นนี้แก่เรา บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกาบทที่1ข้อ 57 ถึง 66 และข้อ 80 เมื่อครบกำหนดคลอด นางเอลิซาเบธให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง เพื่อนบ้านและบรรดาญาติรู้ว่า พระเจ้าทรงแสดงพระกรุณายิ่งใหญ่ต่อนาง จึงมาร่วมยินดีกับนาง เมื่อเด็กเกิดได้8 วัน เพื่อนบ้านและบรรดาญาติพี่น้องมาทำพิธีสุนัตให้ เขาต้องการเรียกเด็กว่าเสคาริยาตามชื่อบิดา แต่มารดาของเด็กขานว่า ไม่ได้เขาจะต้องชื่อยอน คนเหล่านั้นจึงพูดกับนางว่า ท่านไม่มีญาติคนใดมีชื่อนี้ เขาเหล่านั้นจึงส่งสัญญาณถามบิดาของเด็กว่า ต้องการให้บุตรชื่ออะไร เสคาริยาขอกระดานแผ่นหนึ่งแล้วเขียนว่าเขาชื่อยอน ทุกคนต่างประหลาดใจ ทันใดนั้นเสคาริยาก็กลับพูดได้อีก เขาจึงกล่าวถวายพระพรพระเจ้า เพื่อนบ้านทุกคนต่างรู้สึกกลัว และเรื่องทั้งหมดนี้ได้เล่าลือกันไปทั่วแถบภูเขาของแคว้นยูเดีย ทุกคนที่ได้ยินเรื่องนี้ต่างก็แปลกใจและถามกันว่า แล้วเด็กคนนี้จะเป็นอะไร เพราะพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่กับเขา เด็กนั้นเจริญเติบโตขึ้น จิตใจของเขาเข้มแข็งขึ้นด้วย เขาอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารจนถึงวันที่เขาแสดงตนแก่ประชากรอิสราเอล
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเราและจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ วันนี้เราทำการสมโภชการบังเกิดของยอห์นผู้ทำพิธีล้าง พระวรสารบอกให้เราทราบว่า ท่านเป็นผู้เตรียมทางการเสด็จมาของพระเยซูเจ้า ท่านเป็นบุตรชายของสุมนะเสคาริยาและนางอลิซาเบธ ยอห์นเป็นพระพรที่พระเจ้าทรงประทานให้บุคคลทั้งสอง เพราะท่านทั้งสองอยู่ในวัยชรา ยากที่จะมีทายาทสืบสกุล ยิ่งกว่านั้นนางอลิซาเบธยังเป็นหมันไม่สามารถมีบุตรได้ ในฐานะผู้เตรียมทางการเสด็จมาของพระเยซูเจ้า เราจึงสามารถเรียกท่านว่าประกาศก เพราะท่านเป็นบุคคลที่อยู่ทั้งในพันธสัญญาเก่าและพันธสัญญาใหม่ นักบุญลูกาเล่าเรื่องการบังเกิดของท่านคู่ขนานกับการบังเกิดของพระเยซูเจ้า พิธีกรรมกำหนดให้การฉลองการบังเกิดของพระเยซูเจ้า ตรงกับวันเริ่มต้นฤดูหนาว เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มเคลื่อนตัวจากส่วนที่ไกลที่สุด ของวงโคจรกลับเข้ามาสู่โลก ส่วนการฉลองการบังเกิดของยอห์นผู้ทำพิธีล้าง ตรงกับวันเริ่มต้นฤดูร้อน เป็นที่ทราบกันดีว่าพันธกิจของยอห์นผู้ทำพิธีล้างก็คือ การเตรียมทางให้กับการเสด็จมาของพระเยซูเจ้า จึงเป็นการสมควรที่จะรำพึงกันสักนิด ถึงบทบาทหน้าที่การเตรียมการเสด็จมาของพระองค์ ทั้งในจิตวิญญาณและในประวัติศาสตร์ อันที่จริงบทบาทหน้าที่ประการนี้เป็นของผู้มีความเชื่อทุกคน การเตรียมทางให้กับพระเยซูเจ้าเป็นมากกว่าการประกาศว่า พระองค์กำลังจะเสด็จมา จำเป็นต้องมอบตนรับใช้พระเยซูเจ้าและแผนการความรอดของพระองค์ มิใช่ด้วยคำพูดเท่านั้นแต่ด้วยชีวิตทั้งครบ ในมิตินี้เท่านั้นที่เราสามารถอธิบายความหมายของการปรากฏตัวของยอห์นผู้ทำพิธีล้าง ในตอนต้นประวัติศาสตร์ของพระวรสาร กล่าวคือยอห์นต้องการให้บุคคลร่วมสมัยของท่านเข้าใจผ่านทางการเจริญชีวิตอย่างสมถะของท่านว่า ถึงเวลาแล้วที่ต้องทำการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ว่าจะอยู่ฝ่ายพระเยซูเจ้าหรือฝ่ายตรงข้ามกับพระองค์ ยอห์นทำพิธีล้างด้วยน้ำเพื่อการกลับใจ สิ่งที่ท่านต้องการแสดงให้ประชาชนเข้าใจก็คือ เวลาได้มาถึงแล้วที่แต่ละคนจะต้องเปลี่ยนวิถีทางการดำเนินชีวิต เพราะพระเมสสิยาใกล้จะเสด็จมาแล้ว ท่านเทศเตือนประชาชนให้ตื่นจากความเกลียดคร้าน และให้มีใจกว้างในการแบ่งปันของบุคคลร่วมสมัยของท่าน มิฉะนั้นพวกเขาจะไม่รับรู้ความใหม่ที่มีอยู่ในสังคม ดังเช่นการประทับอยู่ขององค์พระเยซูเจ้า และที่สำคัญยอห์นได้เตรียมบุคคลร่วมสมัยให้ยอมรับพระเยซูเจ้าโดยอาศัยการทรมานของท่าน ชีวิตของยอห์นให้บทเรียนแก่เราว่า จะไม่มีการเตรียมการต้อนรับพระเยซูเจ้าอย่างถ่องแท้ ถ้าไม่มีการอุทิศตนผ่านทางปัสกา ซึ่งได้แก่การทรมาน ความตายและการกลับคืนชีพพร้อมกับพระเยซูเจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน